ถึงแม้ไข่จะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ก็ใช่ว่าทุกวัยจะกินไข่ได้ในปริมาณที่เท่ากัน แล้วแต่ละวัยควรกินไข่วันละกี่ฟอง วันนี้ Transform BUU มีคำตอบค่ะ ไข่ไก่1ฟอง อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินต่างๆ ที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโต บำรุงสมอง เสริมสร้างความจำ บำรุงสายตา และสร้างภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดี แต่ในขณะเดียวกัน ไข่ก็มีคอเลสเตอรอลสูง จึงควรกินไข่ให้เหมาะสมกับวัย เด็กทารกอายุ 6 เดือน กินไข่ต้มบดกับข้าววันละครึ่งฟอง เด็กทารกอายุ 7-12 เดือน กินไข่ต้มบดกับข้าววันละครึ่งถึง 1 ฟอง เด็กอายุ 1-5 ปี เด็กวัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน ผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดี หญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร กินไข่วันละ 1 ฟอง ผู้ป่วยเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง ไม่ควรเกิน 3 ฟองต่อสัปดาห์ หรือตามคำแนะนำของแพทย์ เลือกทานเป็นไข่ต้ม ไข่ตุ๋น และไข่ลวก ลดการปรุงอาหารที่ใส่น้ำมัน เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ